ตัวประกันถูกจับไว้ข้างบนอ่ะ
จำคดีเพชรสุดานที่ถูกขโมยไปได้ไหมอาจจะอยู่ที่คนคนนี้
เฮ้ย แกมาจับก้นเพื่อนฉันทำไม
เพชรอยู่ในมือใคร ฉันจะค้าขายกับคนคนนั้น
อยู่ที่นี่
ทั้งๆที่รู้ว่าเพชรเป็นของกูอะนะ จะมีหน้ามาซื้อขายกันอีก
อาจารย์
หยุด